ไอ้เหี้ย
4-1 ไฮไลท์
ในบีเจ็บตัวนึงพี่
Bomb has been planted.
เป็นไรอ่ะ หัดกลัวบารมีแม่กูบ้างเนาะ ยิงเรียกไอ้สัตว์
ไม่ออกมาจริงอะ
ไม่คิดจะมายึดกองแกงบ้างเหรอ ยาวตัวหนึ่ง เฮ้ยหน้าบีแล้วพี่ลูปู มาแล้วมันโผล่นะรอบเนี้ย อุ้ยเชิงเชิง สวยซอยตัว โอ้ย
วาง
ตัวท้าย
มาดิ
ตัวนี้ก็เจ็บพี่
2 เมตร2 เมตรพี่2 เมตร เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
ไฮไลท์จ้า
เฮ้ย
หน้ามึงไงเหี้ย
เห็นแล้วแต่แบบให้พี่วินเข้าไปไงถ้ากูเข้าไปกูตาย ไอ้เขตยาว2 ตัวมันก็ปล่อยไปเถอะทนายอ่ะ เล่นให้เป็นดีไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อนเถอะโอ้เพื่อนตายแล้ว
หน้าบีหน้า บีสามตัวหน้าบีสาม
ไม่โชว์
รับเลยรับเลยพี่รับเลยรับเลย
เหี้ย
เก็บอยู่ในนี้ก็ได้เดี๋ยวผมไว้ล่างเอง
รวนเลย
เหี้ย เหี้ยทีมคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
รับรู้ยังไงอ่ะ
แต่มึงก็อยู่บนไปไงก็แบบไม่ต้องดันน่ะแบบไม่ต้องดันน่ะไอ้เหี้ย
เห็นเรื่องโง่ได้ป่ะอีกควาย เบื่อว่ะ อุ้ยรับลึก
โอ้ยสไนมันยิงกู
เขาบอกให้รับลึกมึงไปทำไมล่ะ
เอาอีเหี้ยมึงหาปืนคู่กูดิ
ไม่เขาไปเขาอาจจะไปคนเดียวก็ได้
อ๋อโอเค
ก็เลิกกับเขาเนาะควาย
สามแยกมา
มึงจะทะเลาะกันไอ้เหี้ย
รอหมด มาดิไหวกูป่ะ
นายเอเอ ตาย
สองตัวหน้าเอหน้า
ตูแดงประตูแดงตูแดง วายบน
ไม่มีมันอยู่กลางพี่มันยิงจากกลางเนาะ
เจ็บ
ยาตาย
ล่างล่างไว้ล่าง
กลางตัวท้าย
ท้ายตัวท้าย ไม่แทนเอาไม่ได้เลยไง
บ้านโดนไปสองนัด
บ้านไหนบ้านมัน
บ้านมันดิ
อ๋อ
อะไรอ่ะมีเชิงหน่อยดิ
อะไรโห เดินไปตายอย่างควายเลย
46ไปเนาะก็คิดสภาพดูกันนะ เยอะที่อะไร
ไป
เฮ้ยบน แจกเม็ดแจกเม็ด
เฮ้ย
เวอร์
เวอร์
เวอร์มาก
เวอร์ เวอร์
กูสอนเองเนี่ยปืนไกลอ่ะคนเนี้ย
คือ
อ๋อ
Reincarnated, I was stargazing. Life goes on, honey, home my business. Woke up looking for the rock beat. I keep a horn on my deck of my seat. I be on the shit, the blueprint is by me. Mr. Get Off, I get off in my feet. Woke up looking for the rock beat. I keep a horn on my deck of my seat. I be on the shit, the blueprint is by me. Mr. Get Off, I get off in my feet. Well, hey, Ice K dots in this bitch. Been absent 4 years, now I'm back, making plays in this beach. Got bloods and Crips on stage begging on this bitch. Hey, can't you hear what I say? I don't give a fuck about that shit. Hey, hey, nigga. Back on my West Coast shit, I'm from Compton. Nigga thought I She was sweet, got induced by other continents. Flyest nigga, walking out like a king, where's my crown? I don't fuck with him. Talking about B3, I'm on my own. Whoa, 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 I can't hear you no more. What? Niggas start having wrinkles, you getting so old. Put that all in the cage, now who you calling slave? I got some T-rism too with the back of your head. Woke up, looking for the rock beat. High key, keep a horn on me, think of my seat. I be on the shit, the blueprint is by me. Mr. Get Off, I get off in my feet. Woke up, looking for the rock beat. High key, keep a horn on me, think of my seat. I be on the shit, the blueprint is by me. Mr. Get Off, I get off in my feet. 1, 2, step, slide, this is how we do it. Niggas straight walking, niggas blood, walking in the hood. Smoking green, big broccoli, flying with that wood. Hey, what? On the dead homies, we could never be cool. 8, 4, 5, 6, cruising in the 6-4, 2024. Nigga hit the road, here's a hole, going back and forth with the freaky hoe. Hey, let me throw my sheet, nigga, I'm in demon mode. Woke up, looking for the rock beat. High key, keep a horn on me, think of my seat. I be on the shit, the blueprint is by me. Mr. Get Off, I get off in my feet. Woke up, looking for the rock beat. High key, keep a horn on me, think of my seat. I be on the shit, the blueprint is by me. Mr. Get Off, I get off in my feet.
เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บมาก
โอ้ยโอ้ย
สามแยกตัว
ลองบ้านมันสองตัวเลย
เฟิร์นซ้ายเจอ
แค่เราควักกันได้
เฟิร์นอะไรอ่ะ
พี่เฟิร์น พี่เฟิร์น
อะไรอ่ะ
พี่เฟิร์น
หมดแม็กเลย
อีดอกแล้วจับกล้องนะ
เฮียไปยิงตูดเขายิงอะไรอ่ะ
ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรงตัวมันวาร์ป
ภาพไม่ตรงโอเค
บนมันซ้ายละซ้ายเปิดซ้าย
ไหนวะ
อี
กลาง
อีกูอยากอัดจอ
เฮ้ยกลางมันออกมายิงกูขึ้นมาแล้วบ้านเรา
เฮ้ยบ้านเรามาย่า
โอ้คือคู่หายไปไหนหมดอ่ะ
คือคู่ทำใจอยู่
บนเลยเขตเอามันให้ได้ลงไปเอามันเลย
ลงที่อะไรแต่จอกูเบลอหมดแล้วเฮียจอกู
มันจะใจ
จอกูจะพังแล้ว
เฮ้ยชินแป๊บนึง
อย่าวุ่นวายดิอีเหี้ย
ลงไปเอามันในเขตมันจะตายแล้วอยู่ใต้
เฮ้ยสาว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 
เออจะตายแล้วนั่นแหละอีตัวนี้เดินกลางสามแยกเออนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่ออกมาช่วยเพื่อน
มึงไปไหนเล่า
โอ้
ซ้ายซ้ายซ้าย
เขต
ไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ตาเป็นที่อะไร
ขวาเอะ
อุ้ย อี
เหี้ยเห็นบ้างไหมเนี่ย
อีเหี้ย
โอ้ยไม่คิดว่าสนามจะป้าสนามจะตายโง่ๆอีควาย
ล็อกไม่เล่นอร่อยหรอ
ว่าตาย ดู เงียบๆไปพี่
ทำไมกูได้เหมือนวายเลยวะ
ใช่ไหม
จบ
โอ้ยแทนไอสัตว์
Red team win.
มึงฟังกูนะมึงสองคนน่ะกลับไปเล่นพื้นคู่ซะไอ้เหี้ย
อีเหี้ย